ก็ปล่อยมาให้อัปเดตกันแล้วนะครับในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาครับกับเกม No Man's Sky โดยที่ในรอบนี้นะครับจะเป็นอัปเดต สี่จุดหก ครับมีชื่อว่า Orbital นะครับก็ตามธรรมเนียมครับสำหรับช่องของผมนะครับก็จะมานำเสนอครับว่าอัปเดตในรอบนี้มีอะไรที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างนะครับไปไปดูรายละเอียดกันครับเบื้องต้นนะครับอย่างแรกเลยเขาก็จะนำเสนอเป็น trailer ครับใน YouTube ซึ่งตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากดูเป็น guideline นะครับว่าตัว trailer เนี่ยมีอะไรบ้างก็สามารถเข้าไปดูในตัว YouTube ช่อง Official ของเกม No Man's Sky ได้เลยผมขอเป็นย่อหลักๆก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้แบบรวดเร็วนะครับว่าอัปเดตในรอบนี้จะเน้นเรื่องอะไรบ้างครับก็จะเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับ Space Station ต่างๆเนี่ยให้มีขนาดที่ ใหญ่ขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงในขนาดที่ใหญ่แบบใหญ่แบบมหาศาลเลยแล้วก็มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับรวมไปถึงนะครับการปรับแต่งยานนะครับซึ่งเราสามารถปรับแต่งยานได้แล้วหลังจากที่รอกันมานานกว่าหลายๆปีเลยนะครับตั้งแต่เกมออกเลยรวมไปถึงนะครับระบบ guild quest ของรางวัลต่างๆเนี่ยถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับโอเคหลังจากนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับผมจะอิงตามหน้าเว็บ Official ของเกม No Man's Sky เหมือนเดิมนะครับไปไปดูกันครับในเรื่องแรกนะครับจะเป็น Space Station Overhaul ครับหรือเรื่องของการยกเครื่อง Space Station แบบใหม่ทั้งหมดนะครับโดยที่ในอัปเดต patch นี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนรูปร่างนะครับของ Space Station ซึ่งจะถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยทั้งการออกแบบใหม่ครับเพิ่มรายละเอียดต่างๆรวมไปถึงพวกแสงเงาพวกสีนะครับทำให้เกิดความสวยงามมีรูปแบบต่างๆเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าโอกาสที่จะซ้ำก็มีค่อนข้างจะน้อยครับแล้วก็มีความ unique นะครับในแต่ละระบบดวงดาวด้วยนะครับจะเห็นว่าเหมือนผมเข้าใจว่าน่าจะใหญ่กว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้าที่จะมีอัปเดต patch ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีรูปทรงรูปร่างของ Space Station เนี่ย แต่ละระบบดวงดาวก็แตกต่างกันแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบางระบบดวงดาวก็จะเป็นวงกลมทรงกลมบ้างบางระบบดวงดาวก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมพีระมิดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในอัปเดต patch นี้เราจะได้เห็นความแตกต่างแบบเรียกว่าสุดขั้วเลยนะครับประมาณนี้อ่ะนี่ไงมีรูปแบบให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณอ่าสามเหลี่ยมหรือพีระมิดอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งวงกลมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าณตอนนี้คืออ่ายกเครื่องใหม่หมดครับออกแบบดีไซน์อะไรพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับ หัวข้อต่อไปครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของค่าชื่อเสียงครับ discount โอเคอ่าเท่าที่ผมเข้าใจนะครับอันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอ่านตามอัปเดตในหน้า Official โดยที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปลองในในตัวเกมเลยนะครับก็ในหัวข้อที่สองนี้เขาบอกว่า ยิ่งเราเนี่ยมีค่าชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นครับ มันก็ยิ่งทำให้เราได้รับส่วนลดในการซื้อของในร้านค้าต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ โดยที่รายละเอียดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าในอัปเดต patch นี้ครับค่าชื่อเสียงต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าค่าชื่อเสียงต่างๆในที่นี้ก็คือจะเป็นพวกเผ่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าเก๊กคอแวกไวคีนอะไรก็แต่เนี่ยมีผลต่อราคาสินค้าครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเรามีค่าความสัมพันธ์ที่ดีก็จะยิ่งได้รับส่วนลดมากยิ่งขึ้น หรือซื้อของได้ถูกลงกว่าเดิมนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไป หัวข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่าการออกแบบ Space Station นะครับ เป็นแบบใหม่ โดยที่ Space Station เนี่ยจะมีขนาดใหญ่และกว้างมากๆครับ รวมไปถึงการนำทางไปยังร้านค้าหรือร้านขายเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ภายใน Space Station แต่เดิมเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ เพิ่มจุดการเพิ่มจุดที่เราจะสามารถทำการสำรวจนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีจุดที่เราสามารถสำรวจไม่ว่าจะเก็บพวก Navigation Data นู่นนั่นนี่ หรือแม้กระทั่งตัว Nanite นะครับในบางจุดเนี่ยก็ในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ตัว Space Station มันใหญ่ขึ้น มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น มันก็จะมีจุดที่เราสามารถสำรวจเก็บของพวกนี้ได้เพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับ เราก็ตัวนี้เขาบอกว่าเหมือนแต่ละ ระบบดวงดาวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ก็ต้องไปลองดูกัน ต่อไปครับจะเป็นเรื่องของการค้าที่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยผมอ่านแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างที่ผมเข้าใจหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาตามที่ผมเข้าใจก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งผมจะเข้าไปดูในเกมแล้วลองเปรียบเทียบกันดูว่าไอสิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยหรือว่าอ่านตามอัปเดตตรงหน้าเว็บของ Official เนี่ยมาแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า แต่เดิมนะครับตัวสแกน economy ในตัวยาน Starship เนี่ยมันสามารถสแกนหรือว่าบอกรายละเอียดได้ในแต่ละระบบดวงดาวครับว่าระบบดวงดาวนี้มีการค้าที่เป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่ครับแต่ว่าในอัปเดต patch นี้นะครับมันจะสามารถสแกนระบบดวงดาวที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็บอกได้ด้วยนะครับว่าระบบดวงดาวนั้นๆเนี่ยตอนนี้ต้องการอะไรบ้างครับซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้เราสามารถเอาของที่ระบบดวงดาวนั้นๆหรือระบบดวงดาวเป้าหมายเนี่ยที่ต้องการเนี่ยไปขายครับมันจะทำให้เราอะได้กำไรมากขึ้นหรือขายได้ในราคาที่ดีขึ้นครับ ตรงนี้มันก็เหมือนกับประมาณว่าถ้าใครเป็นสายทำการค้านะครับอยากปั๊มเงินเร็วๆเราก็สามารถซื้อของจากระบบดวงดาวหนึ่งไปขายอีกระบบดวงดาวหนึ่งซึ่งก็สามารถหาของถูกไปขายในระบบดวงดาวที่รับซื้อของชิ้นนั้นในราคาที่สูงขึ้นหรือได้กำไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคต่อไปครับก็จะเป็นการออกแบบนะครับ customize นะครับ customization ของยาน Starship ครับตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับลองไปอ่านคอมเมนต์ของพวกฝรั่งมานะครับอ่าเดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้เขาบอกว่าในตอนนี้เราสามารถออกแบบยาน Starship ได้เองครับจากชิ้นส่วนที่เรากู้มาครับโดยวิธีการก็คือเราจะต้องทำการย่อยหรือหรือยานที่ไม่ใช้นะครับที่ ตัว terminal ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Outfitting Station ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาชิ้นส่วนต่างๆที่ได้นะครับ กลับมาทำการสร้างยานในแบบที่เราต้องการครับ โดยที่ยานที่หาได้แบบเก่าเนี่ยหากนำมาเทรดก็จะได้โบนัสเป็นราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับ โอเค และทีนี้ที่ผมเข้าใจเนี่ยจากการเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของพวกฝรั่งเขาบอกว่า แม้ว่าเราจะสามารถออกแบบยาน แบบใหม่ๆได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนครับว่ายานแบบเก่าเนี่ยก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกไหม แต่ว่าก็มีคนเหมือนกับออกมา บอกว่าเราจะสามารถออกแบบได้เฉพาะยานลำใหม่แหละที่เราต้องการประกอบขึ้นมาใหม่ โดยที่เอาชิ้นส่วนจากการย่อยยานเก่าๆเนี่ยมาผสมผสมเป็นปนเปอะไรพวกนี้อีกทีนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องไปลอง test ในตัวเกมอีกทีนึง โอเค ข้อต่อไปครับ ตัวที่ ต่อไปนะครับจะเป็น Space Station Variety หรือความหลากหลายของ Space Station นะครับ ผมกำลังงงอยู่ว่า หัวข้อมันเดิมๆซ้ำๆหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็อธิบายตามเนื้อหาที่เขามีในหน้าเว็บละกันครับ ในหัวข้อนี้ครับเขาบอกว่าการตกแต่งภายใน ของ Space Station ในแต่ละที่นะครับจะมีความแตกต่างกันเลยนะครับ มีการออกแบบที่แตกต่างกันรวมไปถึงพวกสีแสงบรรยากาศต่างๆด้วยนะครับ ก็เท่าที่ดูจากภาพที่เขาให้ตัวอย่างมาเนี่ย ก็แตกต่างอยู่นะครับ โอเค ก็ด้วยความที่ว่ามันใหญ่อลังการ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสีต่างๆเนี่ยอาจจะสร้างความ unique นะครับ หรือการไม่ซ้ำหรืออ่าเรียกว่าโอกาสซ้ำอาจจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับ โอเค หัวข้อต่อไปเลยแล้วกันครับ ก็จะเป็นการ แยกยานนะครับที่กู้มาได้นะครับ ก็ตรงนี้น่าจะไป เข้าพวกกับการออกแบบยานของเราเองนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถแยกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยของยานที่เรากู้สร้างมาได้นะครับอ๋อที่เครื่องตัว Starship Outfitting Station นะครับ เพื่อเอาชิ้นส่วนต่างๆจากซากยานเก่าเนี่ยไปสร้างหรือประกอบเป็นยานลำใหม่ในแบบที่เราต้องการได้นะครับ โอเคก็ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า เดี๋ยวมันต้องมีอาจจะเป็นของ Official เองหรือว่าอาจจะมีผู้เล่นบางคนนะครับที่ทำเป็นสรุปชิ้นส่วนต่างๆมาว่าชิ้นส่วนของยานเนี่ยในแต่ละแบบนะครับหรือในแต่ละชิ้นส่วนในแต่ละ part เนี่ยมันมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะไปหาข้อมูลอีกทีนึงเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพอดีว่าผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเราก็ มาทำการรีวิวเลยนะครับก็เลยยังไม่ได้เข้าไปดูในตัวเกมว่ามันมีความแตกต่างนู่นนั่นนี่อะไรยังไงบ้างนะครับไปไปหัวข้อต่อไปครับหัวข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่า ใน Space Station เนี่ยมีการปรับปรุงนะครับพวกแสงผิวสะท้อนต่างๆนะครับจากพื้นแล้วก็เพื่อให้เกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้นครับรวมไปถึงการลดเสียงรบกวนจากพื้นที่รอบๆแล้วก็เพิ่มความเสถียรด้วยนะครับ โอเคผมเห็นละภาพน่าจะสวยกว่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่ผมไปกังวลก็คือพอภาพสวยแล้วเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของพวกการ์ดจอหรือ ซี พี ยู หรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องเข้าไป test กันอีกทีนึงเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะมีผลเรื่องของการใช้ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างจะสูงละระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการปรับปรุงภาพไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นในส่วนของการ์ดจอหรือเปล่า ต้องเราไปลอง test ดูว่าจะมีผลอะไรไหมนะครับ ต่อไปครับหัวข้อต่อไปอ่ะหัวข้อนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่เล่ามาเลยครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นอ่าตัว Fleet Mission นะครับหรือตัวภารกิจกองเรือ หรือพวกยานลูกที่เราส่งออกไปทำภารกิจครับเขาบอกว่าในอัปเดต patch นี้นะครับเขาบอกว่าตัวฝูงบินฟริกเกตนะครับหรือตัว ยานลูกเนี่ยมีการเพิ่มอีเวนต์พิเศษครับ เช่น ในขณะที่เรากำลังส่ง ยานลูกฝูงยานลูกพวกนี้เนี่ยออกไปสำรวจอยู่นะครับ บางทีแล้วอาจจะมีการติดต่อกลับมาครับเพื่อขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือต่างๆครับให้คำปรึกษากับผู้นำกองยานครับ โดยกองยานเนี่ยอาจจะไปเจอกับสถานการณ์แปลกๆครับรวมไปถึงความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งบางทีเนี่ยเราจะต้อง warp ไปช่วยกองยานที่กำลังโจมตีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตัว ด้านล่างครับเขาบอกว่าการตัดสินใจหรือตัวเลือกต่างๆเนี่ยที่เราตัดสินใจทำลงไปเนี่ยส่งผลต่อผลลัพธ์แล้วก็ของรางวัลที่จะได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ผมเข้าใจว่าแต่เดิมเนี่ยมันจะมีแค่ที่ผมเจอนะครับ การส่งฝูงยานออกไปเนี่ยบางทีแล้วเขาจะติดต่อกลับมาว่าพอดีตอนนี้ฝูงยาน เสียหายอย่างหนักเนี่ยจะให้เรียกกลับมาไหมหรือจะ ทูซีให้ส่งต่อไป ทำภารกิจต่อไปอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเรียกกลับมาเนี่ยก็จะไม่ได้ของรางวัลแล้วก็จะต้องมาซ่อมยานด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีความหลากหลายเหตุการณ์ที่จะเจอมากขึ้นนะครับ ก็ต้องมาดูกัน ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าหลังๆจริงๆต้องบอกว่าสำหรับใครที่เล่นสาย เนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับ ตรงนี้การส่งยานยานลูกออกไปทำการสำรวจเนี่ยถือว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันจะได้พวกไอเทมต่างๆ ที่เราอาจจะไม่สามารถหาได้ในการเล่นแบบปกตินะครับ คือบางอย่างเนี่ยอาจจะหาได้หรือหาได้ง่ายนะครับ เฉพาะการส่งยานลูกออกไปสำรวจนะครับ หรือทำภารกิจต่างๆ ประมาณนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับสำหรับการส่งยานลูกออกไปสำรวจ โอเค เรื่องต่อไปครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงของรางวัลกิลนะครับ ของรางวัลกิลอ๋อโอเค ผมเข้าใจละของรางวัลกิลนะครับ ก็คืออ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าภายในเกม No Man's Sky เนี่ย นอกจากเราจะแบ่งอ่าเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gek Vy'keen Korvax เนี่ยก็จะมีกิลต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งกิลนี้จะมีอยู่ สาม กิลนะครับภายในเกม No Man's Sky ครับ ก็จะประกอบไปด้วยกิลทหารรับจ้างนะครับ กิลนักสำรวจครับ แล้วก็กิลการค้าครับ ซึ่งเขาบอกว่าเราอาจจะได้รางวัลมากกว่าเดิมครับ เมื่อเราไปคุยหรือรับ quest จากทูตกิลนะครับ หรือตัว guild convoy ในแต่ละระบบดวงดาวครับ อาจจะมีการเสนอของหรือว่ามีการลดราคาของต่างๆครับ ขึ้นอยู่กับระดับอของเราภายในกิลนั้นๆครับ เช่นในหน้าจอที่เขาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยระดับ rank ในกิลของเราเนี่ยจะเป็นในระดับ Journal เอ่อ Journeyman นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าเราจะสามารถใช้สิทธิ์กิลเนี่ยได้แค่เพียงแค่ สาม อันเท่านั้นนะครับ ส่วนไอ้สามอันล่างเนี่ยคือจะต้องมีระดับที่สูงขึ้น ถึงจะสามารถใช้ได้หรือรับของรางวัลมาได้ หรืออาจจะซื้อของในราคาถูกได้ประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับว่า ค่าชื่อเสียงและการค่าชื่อเสียงในแต่ละกิลเนี่ยในแต่ละระดับกิลเนี่ยก็มีผลด้วยนะครับสำหรับอัปเดต patch นี้ ต่อไปนะครับตัว Station Merchant Refresh นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาร้านค้าต่างๆ ภายใน Space Station นะครับ โดยที่ร้านค้าทั้งหมดใน Space Station เนี่ยถูก renovate ใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งของตกแต่งรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมไปถึง แต่ละกิลที่มีการออกแบบมาแบบเป็นเฉพาะของใครของมันด้วยนะครับ เป็นแบบเรียกว่า unique เลยนะครับ โอเค อันนี้เข้าใจได้ครับ อ่านี่ไงล่าๆนะครับ รู้สึกว่าก็แต่ละแต่ละ Space Station หรือแต่ละกิลหรือแต่ละร้านค้าเนี่ยก็จะมีสีมีนู่นนี่ที่บ่งบอก แตกต่างไปเลยนะครับ เออตัวนี้มันก็เข้าไป อยู่ในเรื่องของ Space Station หรือเปล่าวะ โอเค ก็ต่อไปครับมา Space Station Base Part นะครับเขาบอกว่า ชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่ใช้ใน Space Station ในอัปเดต patch นี้นะครับสามารถหาซื้อ Blueprint ได้นะครับใน Space Anomaly เพื่อเอาไปสร้างในฐานของตัวเองครับหรือถ้าใครอยากจะสร้างในพื้นที่ฐานตัวเองเนี่ยเป็นแนวแนวกึ่งกึ่งแบบ Space Station หรืออะไรประมาณนี้เนี่ยหรือบางคนมีหัว create ที่ว่าจะสร้างเป็นรูปแบบอื่นที่เป็นฐานแบบอลังการอลังการเนี่ยก็มีพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆที่สามารถใช้ได้ครับเราก็ไปซื้อหรือปลดล็อกได้ใน Space Anomaly นั่นเองนะครับโอเค ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไป Unique Station ครับ Unique Station เนี่ยก็จะเป็นสถานีที่ไม่ซ้ำใครนะครับ โอเค อันเนี้ยเป็นเรื่องของเผ่าพันธุ์ละ เผ่าพันธุ์พวก Korvax Gek Vy'keen อะไรประมาณนี้ครับ เขาบอกว่าแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยจะมีการตกแต่ง Space Station ที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น Korvax เนี่ยอาจจะเน้นเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์เทคโนโลยีต่างๆครับ ประมาณนี้ ส่วน Gek เนี่ยอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะสมกับ สรีระนะครับของพวกเขานะครับตรงนี้เนี่ยเขายกตัวอย่างมาเป็นเกี่ยวกับเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ เก้าอี้ตัวที่ ไว้สำหรับให้พวกชาวเก๊กนั่งอะไรประมาณนี้ครับ รวมไปถึงป้ายโฆษณาต่างๆที่เป็นแบบเลื่อนได้เปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน Vy'keen เนี่ยก็จะเน้นไปในทางของการทำสงคราม การสู้รบครับ อาจจะมีการตกแต่งแบบแนวๆของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ภายใน Space Station แห่งนั้นๆครับ โอเค ทีนี้ผมเข้าใจว่า แต่เดิมนะครับใน Space Station ต่างๆเนี่ยก็จะมีการควบคุม หรือว่ามีเผ่าต่างๆนะครับเป็นเจ้าของอยู่ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นตัวชี้วัดหรือตัวกำหนดเลยว่า Space Station แห่งนั้นๆเนี่ยจะออกสไตล์ไหนหรือแนวไหนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า โอเค ต่อไปครับ มีการปรับปรุงมีรูปให้ดูนะครับ มีการปรับปรุงนะครับ Front End นะครับ หรือตัวหน้าหน้าจอตอนก่อนเข้าเกมครับ พวก ยู ไอ ต่างๆครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า ก็มีการปรับปรุงเมนูด้านหน้านะครับ ตอนก่อนเข้าเกมให้สวยงามสะอาดตานะครับใช้ได้อย่างง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ ก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับคนแหละครับ <laughs> ว่าว่ามันแตกต่างไหมก็ผมว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างแต่เดิมเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ตามนี้ครับมีการปรับปรุง ยู ไอ ครับประมาณนี้ ต่อไปต่อไปอ่ะกิวออนกิวอ่า Envoy มาแล้วนะครับ เพิ่มค่าความสัมพันธ์ครับ ด้วยการ donate อ่าอันนี้เรื่องใหม่ อันนี้เรื่องใหม่ ก็คือเราสามารถเพิ่มค่านะครับ จากก่อนหน้านี้ เราสามารถเพิ่มค่าความสัมพันธ์นะครับ หรือตัว standing เนี่ย ได้จากการทำ quest รับ quest นะครับ ในแต่ละกิลด์ในแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มค่าตัวชื่อเสียง หรือค่าความสัมพันธ์ของกิลด์หรือเผ่าพันธุ์นั้นๆละกัน แต่ว่าณตอนนี้ครับ อัปเดต patch ใหม่ครับ สามารถ donate เพื่อเพิ่มค่าชื่อเสียงอ่าผมเอาเป็นอะไรดี เอาเป็นค่าชื่อเสียงละกัน เพิ่มค่าชื่อเสียงนะครับ ให้กับกิลด์นั้นๆได้ด้วยการ donate ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเช็คได้นะครับว่าในขณะนั้นหรือว่าใน Space Station แห่งนั้นเนี่ยแต่ละกิลด์เนี่ยหรือว่ากิลด์นั้นๆเนี่ยเขาต้องการไอเทมอะไรบ้างครับ เราสามารถทำการ donate ไอเทมที่เขาต้องการเนี่ยไปได้เพื่อเพิ่มค่าชื่อเสียงให้กับเราเองนะครับ ต่อกิลด์นั้นๆ โอเค แล้วก็ต่อไปครับอ่า Switch Starship โอเค อันนี้ดีครับ อันนี้ดี เพราะว่าอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเวลาที่เราจอดยานนะครับใน Space Station แล้วนะครับ แล้วเราต้องการจะสับเปลี่ยนยานหลักของเรานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่เดิมเนี่ยสมมุติว่าถ้าผมอยากจะเอายานสักลำหนึ่งไปขายหรือไปย่อยขายใน Space Station ผมจะต้องทำการนั่งยานนั้นหรือว่าเปลี่ยนยานนั้นให้เป็นยานหลัก เราค่อยไปที่ Space Station แล้วค่อยทำการขาย แต่ว่าณตอนนี้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนยานหลักที่เราต้องการได้นะครับใน Space Station เลยโดยการเข้าไปในเมนู Quick Menu ครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องอ่าเนี่ยครับเขาบอกนะครับว่าเป็นการย่อยยานได้ง่ายแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยใช่ครับ มันควรจะมีมาตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่ากว่าที่เราจะย่อยยานได้คือเราต้องนั่งยานลำนั้นมาที่ Space Station แล้วก็ทำการย่อยยานพอย่อยยานเสร็จปุ๊บยานที่มันมีให้มาก็ดันเป็นยานเก่าสุด หรือยานลำแรกสุดที่เราได้ ซึ่งมันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปเปลี่ยนยานหลักอีกทีนึงอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆนะครับแต่ว่าณตอนนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะใช้ยานหลักเนี่ยเป็นยานลำไหนครับถือว่าอันนี้มันควรมีมาตั้งนานแล้วนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปครับ สร้างความ unique นะครับให้กับยาน Starship ด้วยการเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับ นอกจากเรียกว่าการเลือกส่วนต่างๆของ ยาน Starship แล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ โดยที่เขาบอกว่ายานที่สั่งประกอบขึ้นมาใหม่อ้าวแปลว่ายานเก่าๆไม่สามารถเปลี่ยนสีได้หรอ น่าจะใช่นะครับเนี่ยเพราะว่าดูจากรูปแล้วน่าจะเปลี่ยนได้เฉพาะยานที่เราประกอบขึ้นมาใหม่แน่เลย ก็รายละเอียดครับเขาบอกว่ายานที่เราสั่งประกอบขึ้นมาใหม่เนี่ยสามารถออกแบบสีได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเฉดอ่อนเฉดแก่อะไรก็แล้วแต่ครับ หรือบางทีแล้วเนี่ยอาจจะทำสีแบบที่ไม่มีในยานแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นแบบ unique เลย รวมไปถึงการทำสีให้มันเป็นสีหน้าหรือสี metallic อีกด้วยนะครับ เออตรงนี้เท่ากับว่าถ้าใครอยากได้แบบสวยๆอยากได้แบบที่ต้องการก็ต้องประกอบใหม่อย่างเดียวแล้วก็ก่อนประกอบใหม่ได้ก็ต้องไปหาชิ้นส่วนนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราค่อยไปดูกันจริงๆในตัวเกมก็แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็อย่างต่อไปอ่าโอเคหมดเรียบร้อยนะครับอ่าถือว่าในรอบนี้อ่าปรับปรุงไม่เยอะนะครับก็คือ เพิ่มเป็น Space Station เพิ่มเป็น การปรับแต่งยาน Starship นะครับแล้วก็มีพวกค่าชื่อเสียงเกี่ยวกับกิลด์เกี่ยวกับ เผ่าพันธุ์ต่างๆประมาณนี้เลยแค่นี้นะครับหลักๆประมาณนี้โอเคแล้วก็สำหรับเนื้อหาตัวเกมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะได้มีนะครับลอง test ดูเพราะว่าจริงๆอ่ะส่วนตัวเนี่ยผมรออัปเดตเรื่องของการสร้างหรือ customize ยานเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบหรือชิ้นส่วนยานเนี่ยมานานมากแล้วกว่าจะมีก็ล่อไปอัปเดต สี่จุดหก เนี่ยนะครับโอเคก็ยังไงก็แล้วแต่ฝากติดตามกันต่อด้วยละกันนะครับในตัวเกมอีกทีนึงนะครับมีโอกาสผมได้เล่นแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ